สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องผู้นิยมสะสมพระเครื่องพระแท้สากลนิยมทุกท่านนะครับผม วันนี้มากันอีกหนึ่งคลิปนะครับ นี่พอดีวันนี้ ได้มาหลายองค์เลยนะครับ เป็นหลวงพ่อเงินนะครับ วัดบางคลาน แต่ องค์นี้นะครับเป็นพิมพ์นิยมรุ่นช้างคู่นะครับ ออกวัดไทยน้ำปี สองพันห้าร้อยยี่สิบหก นะครับ ถอดแบบมาจากพิมพ์นิยมนะครับ องค์ในองค์ดาราสมัยก่อนนะครับ ในหนังสือนะครับ องค์ของคนดังท่านหนึ่งนะครับ ที่จังหวัดพิจิตรนะครับ ผมถอดแบบออกมาได้ เรียกว่าสวยงามนะครับ นี่มีด้วยกัน หลายเนื้อนะครับ มีเนื้อทองคำนะครับ เนื้อ นวะ เนื้อเงิน แล้วก็เนื้อทองเหลืองนะครับ นี่จำนวนจัดสร้างชัดเจนนะครับ เนื้อทองคำน่าจะถ้าจำไม่ผิดนะครับ ห้าสิบเก้า หรือ หกสิบเก้า องค์ประมาณนี้นะครับ นวะก็มีหนึ่งช่อนะครับ ตาม ตามที่ ได้ ได้ลองได้ศึกษามานะครับ แล้วก็มีเนื้อเงินอยู่ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า องค์ แล้วก็เป็นเนื้อทองเหลืองแบบนี้นะครับ นี่ เนื้อทองเหลืองน่าจะ สี่พัน นะครับ สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ห้าพัน นะครับนี่เนื้อทองเหลืองนะครับ จะแยกเป็นบล็อกแบบนี้บล็อกธรรมดานะครับ นี่บล็อกธรรมดา แล้วก็จะมีบล็อกแตกนะครับเดี๋ยวผมซูมให้ดูนิดนึง อันนี้เป็นบล็อกธรรมดานะครับ เห็นไหมฮะบล็อกธรรมดาก็สวยงามนะครับ บล็อกแตกนะครับบล็อกแตกก็จะ จมูกแตกอุ้ยขอโทษนะครับ บล็อกแตกนะครับ ก็จมูกแตก แตกลงมานี่เลยนะครับ แตก จมูกแตกบางองค์แตกลงมาปากลงมานี่นะครับ นี่จะถ้าเป็นบล็อกแตกนะครับ ก็จะเล่นกันใน หลักหลายๆพันนะครับ ห้า หก เจ็ด แปดพันนะครับ แล้วแต่สภาพความสวย ถ้าสวยประมาณนี้นะครับ ก็จะอยู่ใน ในเรท เจ็ดพัน เจ็ดพันห้าร้อย แปดพัน แปดพันห้าร้อย นะครับ นี่ แล้วก็จะมีบล็อกที่เป็นหล่อในพิธีนะครับ หล่อในพิธีก็จะมีช่อนะครับ มีช่อใหญ่ๆนะครับ มีช่อใหญ่ๆเลยนะครับ เจาะตูดอุดพุทธคุณนะครับ แบบนี้เหมือนกันทุกองค์นะครับ นี่จะแยกเป็นสามบล็อกหลักๆ แต่ใช้พิมพ์เดียวกันนะครับ นี่ อ่า เวลาดูนะครับ นี่ผมชอบดูข้างๆ นี่เห็นกลมๆด้านข้างแก้มนี่ไหมครับ นี่เดี๋ยวผมให้ดูองค์อื่นๆด้วยนะครับ เห็นไหมฮะ เห็นกลมๆนะฮะ นี่รอยจิก จิกบุ๋มลงไปเลยนะครับ ที่ข้างแก้มนะครับ นี่ รอยประกบบล็อกนะครับนี่พิมพ์นิยมก็เป็นแบบนี้นะครับนี่แข้งลึกๆอันนี้ถ้าเป็นพิมพ์นิยมจะเรียกว่าเป็นพิมพ์นิยม B มีมือรองนั่งนะครับนี่มีมือรองนั่งนะครับ แข้งจะลึกๆนะครับนี่แล้วก็มี จุดตรงกลางนี้อีกหนึ่งนะครับนี่ฐานเขาจะ ฐานเขาจะ หนาพอสมควรนะครับที่เป็นฐานเขียงอยู่นะครับของเก๊ส่วนใหญ่ฐานจะบางๆนะครับนี่แต่ว่าพิมพ์ทรงนะครับเพี้ยนอยู่แล้วนะครับนี่จำพิมพ์ จำทรงนะครับจำหน้าตานะครับนี่ ตาเป็นหมวกแก๊ปนะครับนี่มีปากมีจมูกชัดคมชัดนะครับนี่ริ้วจีวรคมชัดเป็นพระหล่อโบราณนะครับ นี่ เห็นด้านข้างไหมครับก็จะมี มีรอยประกบบล็อกอยู่นะครับเดี๋ยวผมให้ดูหลายๆองค์นะครับวันนี้ได้มาหลายองค์เลย นะครับนี่จีวรพวกนี้นะครับสังคติคมชัดข้างหลังลึกแบบนี้นะครับ แล้วก็ก้นนะครับ <coughs> ถ้าสังเกตดีๆก้นจะมีรอยตะไบหยาบๆอยู่นะครับ นี่จะมีตะไบหยาบๆอยู่นะครับแล้วก็เก็บด้วยตะไบละเอียดอีกทีหนึ่งตัดหยาบด้วยนี่เห็นตัดหยาบไหมครับ นี่ตะไบจะมีรอยตัดหยาบอยู่นะครับนี่ แล้วก็เจาะตูดอุดด้วยผงพุทธคุณนะครับเจาะตูดอุดด้วยผงพุทธคุณ นี่รอยอุดก็จะเป็นประมาณนี้นะครับนี่จะเหมือนกันทุกองค์นะครับเดี๋ยวผมให้ดูหลายๆองค์นะครับเทียบกัน นะครับองค์นี้จัดว่าสวยนะครับในระดับสวยแชมป์เลยนะครับนี่ อ่านี่ให้ดูอีกองค์หนึ่งอันนี้ก็จะ อ่าโดนอากาศนิดนึงนะครับอ่าก็จะออกดำๆ ถ้าจมูกอ่าถ้าเป็นบล็อกแตกนะครับคนนี้เขาจะแตกที่จมูกตรงนี้นะครับแต่อันนี้เป็นบล็อกธรรมดาทั้งหมดเลย เห็นไหมฮะมือรองนั่งนะครับแข้งลึกๆแบบนี้นะครับนี่อันนี้ผิวเดิมเลย นี่แข้งลึกๆนะครับนี่มีรอย มีรอยบุ๋มตรงนี้มีรอยบุ๋มตรงนี้นะครับนี่ เห็นไหมฮะเขาจะมีตะไบสองเบอร์ ตะไบหยาบๆแบบนี้นะครับตะไบหยาบๆแบบนี้แล้วก็ตะไบละเอียดแบบนี้นะครับ เห็นไหมฮะของเก๊ใกล้เคียงนะครับของเก๊ใกล้เคียงนะครับ เวลาซื้อหานะครับของเก๊ใกล้เคียง พิจารณาดีๆใจเย็นๆนะครับพระเล่นกันไม่ได้แพงมากนะครับหลักพันหลายๆพันนะครับ แต่เก๊ค่อนข้างดีเลยช่วงหลังๆมานี้นะครับนี่ ซื้อหาก็จำพิมพ์ให้แม่นๆนะครับจำพิมพ์ให้แม่นๆนะครับ นี่ อ่าเดี๋ยวดูดูหลายๆองค์ครับจะได้จำพิมพ์ได้แม่นๆนี่อ่า นี่นี่ก็เป็นอีกผิวหนึ่งนะครับใกล้เคียงกัน นะครับนี่ นี่อุดตูดนะครับเห็นตะไบไหมฮะเห็นรอยตะไบไหมฮะ ใช่ไหมฮะจะมีทั้งตะไบหยาบแล้วก็ตะไบละเอียดที่เก็บงานนะครับ คล้ายๆกันนะครับกล่องนี้ก็มีราคานะครับ นี่อ่ะดูอันนี้องค์หนึ่งนะครับ ใกล้เคียงกันเลยนะครับเห็นไหมครับ เหมือนกันเป๊ะๆเลย นี่ เนี่ยจำรอย จำพวกรอยเบ้าบล็อกประกบนะครับนี่ถอดพิมพ์ออกมามีพิมพ์หน้าพิมพ์หลังนะครับเทหุ่นเทียนเป็น หล่อโบราณสมัยก่อนนะครับนี่ นี่ มีตะไบหยาบนะครับมีตะไบละเอียดเห็นไหมฮะ พวกนี้นะครับเป็นสูตรในการดูนะครับนี่ เจอแบบนี้นะครับเจอแบบนี้นะครับได้หลายพันบาทนะครับมีกล่องแบบนี้ก็ นี่ รับเข้าหลายๆพันนะครับ นี่ถ้าเป็นเนื้อเงินหลายๆหมื่นนะครับเนื้อเงินหลายๆหมื่นนะครับเนื้อทองคำเป็นแสนนะครับ นี่ ใครมีแบบนี้นะครับใครมีแบบนี้เดี๋ยวผมทิ้งไลน์ทิ้งเบอร์โทรไว้ให้นะครับ นี่ใครมีแบบนี้เดี๋ยวผมทิ้งไลน์ทิ้งเบอร์โทรไว้ให้นะครับ ส่งมาได้เลยนะครับส่งมาได้เลย นี่ ดูกันดูกันให้ครบเลย นี่นี่ก็เป็นอีกองค์หนึ่งนะนี่ผิวเดิมๆแห้งๆเลยครับ นี่ จำพิมพ์ทรงจำขนาดให้แม่นนะครับ นี่ เห็นไหมฮะตะไบก้น มีทั้งตะไบหยาบเห็นไหมเห็นตะไบหยาบนะครับนี่คาดว่าตะไบหยาบนี่คือตอนตัดช่อนะครับตัดช่อปุ๊บแล้วเก็บแทงตะไบหยาบนะครับแล้วก็เอาตะไบ ละเอียดละเอียดแบบนี้นะครับมาแทงเก็บความเรียบร้อยความสวยงามอีกรอบหนึ่งนะครับ นี่ พิมพ์นิยมยังไงอย่างนั้นเลยนะครับนี่ถอดออกมาได้สวยงามชัดเจนนะครับมีความคมลึก นะครับ นี่ ใครมีแบบนี้นะครับใครมีแบบนี้นะครับ ส่งมาในไลน์ได้เลยนะครับเดี๋ยวผมทิ้งไลน์ทิ้งเบอร์โทรไว้ให้นะครับ ใครมีแบบนี้นะครับเนื้อเงินเช่าหลักหมื่นนะครับเนื้อทองเหลืองแบบนี้ก็เช่าหลักพันนะครับเนื้อทองคำก็หลักแสนอยู่แล้วนะครับหรือใครมี หลวงพ่อเงินนะครับนี่อันนี้เป็นพิมพ์นับแบงค์นะครับพวกนี้ หลักหลายๆหมื่นนะครับนี่ขวัญถุงกระไหลทองกระไหลเงินนะครับ จอบเล็กนะครับนี่ พวกนี้หลักหลายๆหมื่นนะครับ ใครมีแบบนี้นะครับเดี๋ยวผมทิ้งไลน์ทิ้งเบอร์โทรไว้ให้นะครับ ส่งมาในไลน์ได้เลยนะครับผมถ้าเห็นว่าเป็นประโยชน์นะครับยังไงรบกวนเพื่อนๆช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับโอกาสหน้าเดี๋ยวได้พระอะไร ใหม่ๆเป็นพระที่เล่นเป็นพระที่มีราคาเล่นหานะครับน่าสนใจโอกาสหน้าเดี๋ยวผมทำคลิปรีวิวพร้อมกับบอกราคาให้อีกทีนะครับผมขอบพระคุณมากๆครับสวัสดีครับ